กลางทุ่งนาเขียวขจี มีหญิงสาวชื่อคำเอื้อง นางเป็นคนหน้าตาสะสวย ผิวขาวสะอาด ปากหวานน้ำเสียงอ่อนโยน เวลาพูดเหมือนลมเย็นพัดผ่านปลายทุ่ง ใครได้ฟังก็อดเอ็นดูไม่ได้ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนุ่มนวลนั้น หัวใจของคำเอื้องกลับเต็มไปด้วยความอยาก อยากมีชีวิตดีเหมือนคนอื่น อยากได้ในสิ่งที่ตนไม่มี และมักเผลอมองของของคนอื่นว่าน่าครอบครองยิ่งกว่าของตัวเอง ในหมู่บ้านเดียวกัน มีชายชื่อบุญมา เป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ ตื่นแต่เช้าออกนาไม่เคยบ่น แม้แดดจะแผดเผา เขามีเมียชื่อแม่จัน หญิงธรรมดา หน้าตาไม่สวย แต่จิตใจงดงาม มือหยาบจากการทำงาน แต่หัวใจอ่อนโยน ชีวิตคู่ของทั้งสองไม่ได้หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความซื่อสัตย์ที่พึ่งพากันมาโดยตลอด คำเอื้องมองดูภาพนั้นอยู่ห่างๆ เสียงหัวใจเธอกระซิบเบาๆว่า ถ้าได้ผัวแบบบุญมา ชีวิตคงไม่ลำบากเหมือนทุกวันนี้ ความคิดนั้นค่อยๆเติบโตเหมือนวัชพืชในนา เธอเริ่มเข้าไปทักบุญมาบ่อยขึ้น พูดจาอ่อนหวานด้วยน้ำเสียงนุ่มช้า เหมือนตั้งใจให้ทุกคำซึมเข้าไปในใจเขา ชมว่าเขาเก่ง เขาดี เขาเป็นผู้ชายที่หาได้ยากในหมู่บ้าน บุญมาแม้จะรักเมีย แต่ก็เป็นคนธรรมดาที่มีหัวใจ เมื่อได้ยินคำหวานบ่อยๆ ใจก็เริ่มสั่นไหว เขารู้สึกผิดทุกครั้งที่คิดถึงคำเอื้อง แต่ก็ยังเผลอคิดถึงอยู่ดี แม่จันรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้นจากสายตาของผัว จากความเงียบที่มากขึ้น แต่เธอไม่โวยวาย ไม่กล่าวโทษใคร เพียงเก็บความเจ็บนั้นไว้ในใจเงียบๆ วันหนึ่ง บุญมาล้มป่วยหนัก นอนซมอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ไข้สูงจนพูดแทบไม่ออก คำเอื้องที่เคยบอกว่าจะเป็นห่วง กลับไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้า เพราะกลัวสายตาชาวบ้าน กลัวคำครหา เหลือเพียงแม่จันที่นั่งเฝ้าไม่ห่าง ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าให้ผัวทั้งคืน แม้ดวงตาจะบวมแดงจากการร้องไห้ แต่เสียงที่พูดกับเขายังนุ่มเหมือนเดิม บอกให้เขาสู้ บอกว่าเธออยู่ตรงนี้ ในคืนเงียบสงัด บุญมาลืมตาขึ้น เห็นเมียของตนนั่งพิงเสาเรือนหลับไปด้วยความเหนื่อย น้ำตาของเขาไหลออกมาเงียบๆ เขาเพิ่งเข้าใจในวินาทีนั้นว่า ความรักไม่ใช่คำหวาน ไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่คือการไม่ทิ้งกันในวันที่ไร้เรี่ยวแรง เมื่อบุญมาหายดี เขาไปขอขมาแม่จันด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ สัญญาว่าจะไม่ปล่อยใจให้หลงผิดอีก แม่จันไม่ได้พูดมาก เพียงพยักหน้าเบาๆ และรอยยิ้มบางๆ ที่เต็มไปด้วยความอภัย ส่วนคำเอื้องเมื่อความจริงแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน เสียงกระซิบก็เปลี่ยนเป็นสายตาระแวง ไม่มีใครกล้าไว้ใจคำพูดหวานของเธออีก สุดท้าย เธอต้องย้ายออกจากหมู่บ้านไปเริ่มชีวิตใหม่ พร้อมบทเรียนที่ฝังอยู่ในใจ ชาวบ้านจึงเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาในยามค่ำว่า แย่งผัวเขาอาจได้ความสุขชั่วคราว แต่ไม่มีวันได้ใจใครจริง และความสุขที่เหยียบย่ำหัวใจคนอื่น สุดท้ายจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง